สวัสดีเฮียทุกคนด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะลูกพี่ สักครู่สักครู่ อืม โอเค สวัสดีเฮียทุกคนเลยนะครับ มา อี พี ที่ อ่า เท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับดาวหยดน้ำเล็กนะครับ ก็ ดาวหยดน้ำเล็กเนี่ยมีหลายรูปแบบนะ มีทั้ง มีทั้งห่วง แล้วก็ไม่มีห่วงนะ ในหนังสือเล่มเขียวเนี่ยก็จะมีทั้งรูปแบบ รูปแบบเป็นหยดน้ำเล็ก อ่า ที่เหมือนของวัดสนมลาวเลยนะ แต่จุดเพิ่มเติมของเขานะครับ ก็จะมี รูปแบบห่วงเข้ามาเห็นไหม ก็จะมีทั้งลงสีและไม่ลงสี อ่า อันนี้คือหลายคนบอกว่าทำไมในหนังสือมีลงสีนะครับ เพราะว่า ถ้าหนังสือเนี่ยเขาจะเลือกอันสวยๆแหละที่ถ่ายมาลงนะครับ แต่แต่มันไม่ลงสีก็มีนะ อันนี้พระอาจารย์ พระอาจารย์เจริญธรรม อันนี้คือ อันนี้คือหยดน้ำเล็ก อันนี้คือดาวไข่ นี่ดาวไข่นี่ก็จะมีประกบด้วยเห็นไหม อันนี้ของอันนี้นะ แต่เรามาดูในหัวข้อหยดหยดน้ำเล็กนะครับ หยดน้ำเล็กก็จะเป็นรูปแบบของดาวห้าแฉกและด้านหลัง แปดแฉกนะครับ ระหว่างระหว่างแฉกดาวจะมีตุ่ม เป็นหลุมนะ เป็นหลุมหลุมขั้นระหว่างแฉกนะครับ อ่า เป็นหลุมขั้นระหว่างแฉกนะ แต่ว่าถ้าพอเป็นหยดเป็นดาวไข่เนี่ย จะมีตุ่มนูนขึ้นเห็นไหม จะมีตุ่มนูนขึ้นและมีตุ่มตุ่มใหญ่อยู่ด้านด้านล่างสุด อ่า แปดแฉกก็มีตุ่มเห็นไหม ถ้าเราแยกในลักษณะของพิมพ์ของดาวแต่ละรูปแบบเนี่ย ตระกูลของดาวดาวไข่กับดาวหยดน้ำใหญ่เนี่ยจะเป็นตุ่มขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นดาวหยดน้ำเล็กเนี่ยจะเป็นหลุม รูปทรงของดาวหยดน้ำเล็กเนี่ย จะมีหลุมก็จะมีดาวเป็นประเภท อ่ ในพัน ในสิบ เปาวุ้นจิ้น หรือเคียงเดือนอะไรพวกนี้นะแต่ว่าก็อยู่ที่ อันไหนมาก่อนมาหลังอ่าอยู่ในตระกูลของดาวหลุมแล้วกันอ่าอยู่ในตระกูลของดาวหลุม แต่ทำไมอันนี้เป็นยุคต้นนะ ยุคต้นเนี่ยก็จะมีมีทั้งมีห่วง ไฮไลท์เนี่ยมันมีทั้งห่วงทองแดงห่วงลวดห่วง ห่วงอ่า แต่ส่วนมากผมจะเห็นเห็นห่วงที่เป็นสนิมนะ เดี๋ยวมาดูนี่ อันนี้ก็จะเป็นเคียงเดือนเห็นไหมถ้าเคียงเดือนก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่อันนี้เคียงเดือน ผมน่าจะได้มาอยู่นะเคียงเดือนแล้วก็มีล้อแม็กอันนี้ล้อแม็กล้อแม็กอ่า เดี๋ยวดูตระกูลดาวเห็นไหมว่ามันจะมีห่วง เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นของเดิมๆนะมันจะเป็นห่วงอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นห่วงอย่างนี้นะ มีหยดน้ำหรือเปล่าหยดน้ำที่อยู่หน้าแรกนะ นี่เดี๋ยวผมมาให้ดู ผมไปได้มาอยู่ ไว้ โอเค หนังสือก็เลยเล่ม อันนี้ก็ อืม เคียงเดือนนะอันนี้เคียงเดือน อืม เป็นตระกูลดาวกุอันนี้เป็นตระกูลดาวกุนะครับ อันนี้ตระกูลดาวกุแล้วก็ ล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยอยู่ที่มวลสารที่มากน้อยมากแค่ไหนนะ อ่ามันจะไม่ได้ตายตัวหรอกว่าจะต้องมีสีเขียวสีอะไรเงี้ยส่วนมากนะครับสิ่งที่อยู่ในหนังสือเนี่ยก็คือความหายากและแล้วเขาหาดวงที่สวยที่สุดแหละ ที่จะเอามาลงนะ จะเอามาถ่าย อันนี้น่าจะเป็นแปดแฉกอ่าอันนี้เป็นแปดแฉก อันเนี้ยมันจะมีทั้ง ห้าแฉกแล้วก็เป็นเป็นไม่มีแปดแฉกก็มีเห็นไหม เนี่ยและอันนี้จะเป็นรอยรอยข้างประกบ ใช่ไหม อันนี้คือศึกษาตามหนังสือนะ <laughs> อันนี้คือศึกษาตามหนังสือนะแต่อันนี้คือ อันนี้ก็จะเป็นดาว ห้าแฉกดาวล้อแม็กเหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นแปดแฉกอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อ่าแล้วก็ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ บางทีผมก็ต้องมาไล่หนังสือใหม่เห็นไหม เนี่ยพอ พอเป็นดาว เห็นไหมว่ามันมันมีทั้ง มันมีทั้งห้าแฉก นี่ห้าแฉกแบบนี้เห็นไหม แล้วมีทั้งเป็นตุ่ม เห็นไหมมีทั้งเป็นตุ่ม กับไม่มีตุ่ม เห็นไหม อันนี้ไม่มีตุ่มแล้วมีห่วงด้วย อันนี้คือก็เป็นปกติแหละ ก็คือห้าแฉก แล้วก็แปดแฉกมีตุ่มขั้น อ่า อันนี้ไม่มีตุ่มขั้น อันนี้มีห่วง อ่า แล้วก็ แต่ส่วนตัวนะครับ ก็จะอยู่ในโซนของเนี่ย พวกหยดน้ำเล็กอะไรเงี้ย ก็จะเป็นในรูปแบบนี้เห็นไหม ไว้ นี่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 เห็นไหม อืม อืม ตามหนังสือเลย เนื้อจริงกับในหนังสือมันจะต่างกันมากนะพี่ชาย แต่ว่าในหนังในหนังสือเขาก็มีแต่งเติมสีแต่งเติมอะไรนะ ให้มันดูสวยงามให้มันดูได้ชัดนะ แต่พอดูเนื้อจริง เนื้อจริงเขาจะมีความดิบ มีความแห้ง มีความเก่าธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ความขึ้นสนิมความอะไรเงี้ย มันมันถึงอายุแล้วนะครับ มันถึงอายุแล้ว โอ้โห สภาพห่วง นี่อันนี้ก็คือ เทียบนี้ได้เลยนะเนี่ย เพราะว่ามันมันทรงเดียวกันในหนังสือเลยเนี่ย ใช่ไหม ห่วงก็มีเห็นไหม อ่า ห่วงก็มีนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เทียบอันนี้เห็นไหม อันนี้ก็เทียบอันนี้เห็นไหม แต่เนื้อเนี่ย จะจะมวลสารมากจะมวลสารน้อยเนี่ยมัน มันขึ้นอยู่เห็นไหมอันนี้ก็อาจจะเข้มหน่อยเนื้อเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออต่อไปดูอะไร อย่างอันนี้ก็ อันนี้ก็ สี เนื้ออะไรเงี้ยมันก็จะเราต้องดูลักษณะพิมพ์นะ เห็นไหมดูลักษณะพิมพ์เนี่ยดูข้าง ดูหลังก็ชัดเจนนะตามหนังสือ ชัดเจนชัดเจน อ่า อืม เนี่ยเวลาผมอะเช่าพระมาเนี่ยก่อนที่ผมจะมาปล่อยบูชานะผมก็ต้องมานั่งไล่นะ บางทีมีในในนี้ไม่มีก็ต้องไปดูหนังสือเล่มอื่นนะครับว่าเออมันมันมันมีไหม เพราะว่ามันเป็นยุคต้นไงมันอยู่หลายหนังสือนะหนังสือปฏิหารหรือหนังสือเล่มเหลืองเล่มอะไรเงี้ยก็ต้องไปไล่ดูก่อนที่จะออกมานะอันนี้เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงของหยดน้ำใหญ่แต่เป็นยุคต้นนะ อ่าเห็นไหม อืม นี่ นี่ อันนี้ก็สวยนะ อืม อืม อ่า หลากหลาย อ่าเราก็มาไล่ดู เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นหยดน้ำนี่ ก็จะมีตุ่มข้ามแต่ความพิเศษของเขาก็คือเขามีห่วงเห็นไหม อืมเขามีห่วง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อเดียวกับเนื้อนี้นะ เนื้อในหนังสือนะ นี่ก็จะเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อในหนังสือ <coughs> อันนี้เล่นไม่มโน <laughs> เล่นไม่ได้มโนนะ ผมเล่นเนี่ยผมเทียบหนังสือนะ <laughs> เออ เดี๋ยวก็ว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะดูนี่ มันมีจริงๆ บางคนบอกว่ายุคต้นมันมันไม่มีมันยากมันอะไร ผมก็พยายามหาหนังสือมาเทียบให้นะ ถ้าพี่บอกว่าหนังสือมันเทียบแล้วมันยังไม่มีก็ แล้วแต่พี่เลยนะ <laughs> แล้วแต่พวกพี่จะเล่นเลยนะ <laughs> นี่เห็นไหม อ่า อันนี้ก็จะออกคราบไข่ขึ้นมาหน่อย มีคราบไข่คราบนี่เห็นไหมคราบ คราบไข่ไข่เนี่ยเนี่ยน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย อันนี้ อันนี้คือนั่งวิเคราะห์จริงจากรูปภาพนะ เนี่ยเห็นไหมคราบไข่ขึ้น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 เงี้ย อันเนี้ยมันจะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่ที่ดาวแต่ละดวงแล้วมันไม่เท่ากันนะ นี่อันนี้ก็จะออกเยอะหน่อย นี่ความพิเศษของเขาเห็นไหมนี่ก็จะออกเยอะๆอยู่เห็นไหม แต่มันไม่ได้ออกแบบออกเต็มอ่ะ มันเป็นบางดวงนะเห็นไหมมันจะมีคราบไข่คราบอะไรเต็มไปหมดเลย หรือคราบอะไรต่างๆ ก็ แต่ต้องมีไงหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยมันต้องมีนะครับ อ่า นี้น่าจะเป็นดาวไข่ อ่า ดาวไข่ก็จะ อยู่ในรูปแบบนี้ อ่า อยู่ในรูปแบบนี้ อยู่ในรูปแบบนี้ แล้วก็พิเศษสุดก็จะอยู่หน้าแรกก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงของบล็อกประกบที่มันคมนะ เขาก็อาจจะมองว่ามันสวย เขาก็เลยเอามาตั้ง แต่ถ้าเนื้อ เนื้อ เนื้อ เนื้อดิบ เนื้ออะไรเงี้ย เขาก็จะดู ดูเป็นรูปทรงนี้นะ เห็นไหม นี่นี่ เนื้อมันจะออก ออกโซนๆในเนื้อรูปภาพเลย แต่ว่า บางทีก็จะมีแห้งบ้าง หรือไม่แห้งบ้าง ก็ ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันจริงๆนะ เออ ผมเห็นมาเยอะก็จริงนะ แต่ผม ผมก็ ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมก็ต้องมานั่งตรวจสอบก่อนที่จะลงขายนะ เพราะบางเรื่องบางทีผมก็ต้องมา ต้องนั่งทบทวนตัวเองเลยว่า เอ้ย สิ่งที่เราเอามาเนี่ย ถ้ามันถูกต้องในความคิดเราแล้ว ใน ในมุมมองเราแล้ว แล้วเราจะเอาอะไรมายืนยันได้อีก สิ่งที่มันยืนยันได้อีกก็คือหนังสือนะครับ พอหนังสือยืนยันได้แล้ว เออ ก็อยู่ที่ความชอบแล้วล่ะ ต่อไปก็คือความชอบของ ของพี่และผมแล้วล่ะ ใช่ไหม เพราะอย่างน้อยผมหาทั้งยุคต้นมา หาดาวมา หาความอ้างอิงมา หาอะไรมาเทียบให้หมดแล้ว ก็อยู่ที่ อยู่ที่ความศรัทธาแล้วล่ะ ตอนนี้ โอ้โห ดูนี้ดิ โอ้โห นี่สวยมาก อืม อันนี้ดูดูดาวไข่นี่ ไข่ดูไข่นี่ อื หืม สุดจี นี่ดูไข่นี่ นี่เห็นไหม คือเนี่ยมันก็อย่างในหนังสือแหละ <laughs> แต่แต่ว่ามันแค่เล่นหรือไม่เล่น แต่ผมชอบนะ นี่ดูเนื้อนี่ดู มีน้ำมงน้ำมันมีคราบอะไรออกมาเต็มไปหมดเลย คือดาวที่ผมได้มาเนี่ยก็เทียบให้ดูแล้วในหนังสือว่ามันมันมีนะ มันมี เออ หนังสือผมมีเล่มเดียวด้วย <laughs> มีเล่มเดียวแล้ว ขุนแผนเนี่ยน่าเก็บนะครับใครเจอก็เก็บไว้ นะเจอก็มีโอกาสก็เก็บไว้โคตรเศรษฐีสมเด็จเงี้ย อินอย่างเงี้ย นางเมฆ อืมเนี่ยลูกอมลูกอมยังต่างเลยเห็นไหม ลูกอม เนี่ยลูกอมที่มีห่วง อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้กุมารนะ เนี่ยกุมารนะเอาพี่ลองมองดีดูไงก็ได้กุมารหรือหนุมานวะ น่าจะกุมารนะ หลากหลายรูปแบบนะลูกพี่เออมันมีแบบ ของที่เราแบบยังต้อง ศึกษาอีกเยอะนะครับยังต้องมานั่งวิเคราะห์เออคราบอันไหนอยู่กับชิ้นไหนเราก็ต้องมานั่งแยกกันนะครับแต่โดยรวมก็ต้องให้อยู่ในรูปแบบของพิมพ์ให้อยู่ในรูปแบบของความ อ่าความความถูกต้องของเนื้อความถูกต้องของรูปแบบและความถูกต้องของธรรมชาติของเนื้อนะครับอ่า เพราะด้วยอายุของเนื้อดาวและอายุของเนื้อพระเนี่ยมันจะบ่งบอกในบางเรื่องได้นะครับส่วนไอ้เรื่องไขเรื่องน้ำมันที่มันออกมาเนี่ย มันเหนือความคาดหมายอยู่แล้วนะครับให้ให้มันเป็นผลพลอยได้แล้วกันแล้วก็ ให้มันเป็นเรื่องของเออแล้วแต่ดวงว่ามันมันมีความพิเศษยังไงนะครับไม่ใช่ว่าทุกดวงที่จะมีทุกดวงที่จะเจอหรือว่าทุกดวงที่จะใช่หมดนะครับเออ สุดท้ายแล้วก่อนที่ผมเนี่ยได้มาเนี่ยผมก็มาทำให้พี่ๆดูเลยว่าผมทำไงมั่งนะครับผมเนี่ยพยายามจะ ต้องมานั่งแนบหนังสือก่อนมานั่งเนี่ยดูก่อนว่าเฮ้ยมันใช่เปล่า ถ้าสมมติมันไม่ลงสีล่ะเออมันจะต้องเป็นเนื้อยังไงอ่ะเราต้องมานั่งดูว่าอ๋อนี่เนื้อจริงเนื้อในมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ส่วนมันมีห่วงไหมอ่ามันมีห่วงหนังสือก็ยังมีห่วงเลยเห็นไหมแต่ห่วงเขาอาจจะ มันใหม่อยู่แล้วมันอยู่ในหนังสือ <laughs> เอออันนี้อาจจะขึ้นเก่าขึ้นสนิมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องมองความเป็นไปได้แล้วมองมองเป็นเรื่องของ ความชัดเจนแล้วกันที่ที่ก่อนที่จะลงประมูลหรือจะจะต้องให้พี่อะไรเงี้ยมันก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้อง มานั่งวิเคราะห์ก่อนนะครับอ่าก็เรื่องราวก็จะมีประมาณนี้แหละที่ผมอยากให้ดูนะครับเออ โอเคก็ เป็น เดี๋ยววันนี้จะลงประมูลหยดน้ำเล็กแหละส่วนตัวผมนะ ผมคิดไว้แล้วผมคิดไว้แล้วว่าผมอยากจะประมูล หยดน้ำเล็กนะครับอืมก็ให้ดูให้ดูกันก่อน ให้ดูกันก่อนครับ นะบางคนก็ถามผมว่าเฮ้ยได้มายังไงทำไมได้เยอะจังครับส่วนมากผมก็ ศึกษานะครับแล้วพอเจอบางคนก็บอกไม่ใช่บางคนก็บอกไม่มีนะครับผมก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับมีโอกาสมีความ พอที่จะรู้พอที่จะได้เห็นทั้งหนังสือทั้งได้เห็นทั้งตัวจริงมาก่อนนะครับก็เลย กล้าซื้อ กล้า กล้าที่จะเออพอเรากล้าซื้อคนคนที่เขาขายหรือคนที่เขารู้ว่า เราชอบแนวรูปแบบยุคต้นเขาก็จะนำมาขายผมนะครับไม่ต้องแปลกใจทำไมผมมีเยอะ <laughs> เออผมผมก็ซื้อเยอะเหมือนกันผมก็หมดตังค์เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ขอเข้ามาฟรีๆนะของเนี่ย อืมมันก็ต้อง นั่นแหละ ใช้ความรู้ความสามารถเอานะครับ ใครมีอะไรอยากจะถามไหมลูกพี่ ถามได้นะถ้าผมรู้ผมจะจะบอกนะแต่ถ้าไม่รู้ผมก็ก็ต้องแจ้งว่าไม่รู้นะ สวัสดีพี่อิทธิพัฒน์ด้วยนะครับ ภาพไม่เสถียรเหรอ อ๋อ <laughs> ก็นั่นแหละ ส่วนตัวนะครับ ก็ผมจะยึดหนังสือเล่มเขียว เป็นหลักอยู่แล้วยุคต้นของผมนะครับผมไม่ค่อย ยึดหนังสือเล่มเขียวเนี่ยคือยึดในรูปแบบของพิมพ์ยึดในรูปแบบของสิ่งที่ชอบและเล่นนะครับ ทั้งขุนแผนทั้งของที่มันแปลกๆมวลสารแปลกๆแล้วก็ ของที่มันหายากๆจะอยู่ในหนังสือเล่มเขียวนะครับ แล้วก็ ส่วนหนังสือเล่มอื่นๆที่ผมศึกษาแยกออกไปก็จะเป็นรูปแบบของ เอ่อ แต่ละวัดละ แต่รูปรูปแบบเขาก็จะไม่แตกต่างกันเป็นพิมพ์เป็นบล็อกเป็นหนุมานเป็นลูกอมเป็นดวงตาเป็น อ่า แตกต่างแต่เล่มเขียวเนี่ยก็คือจะแยกออกมาเป็นยุคต้นเลยนะครับอืม ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลอง ศึกษาดูอ่าศึกษาแล้วก็ลองเปิดใจดูนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรอกก็อยากให้ทุกคนลองลอง ลองวิเคราะห์กันเอาเออลองวิเคราะห์กันเอา ในสิ่งที่ที่ผมเห็น สิ่งที่ผมศึกษามาก็พยายามจะเทียบหนังสือให้ได้มากที่สุดก็ไม่อยากให้มัน ให้มันดูแบบแปลกไปเออไม่ได้อยากให้ดูว่ามีแต่คำพูดนะครับ ก็อยากให้ดูในเรื่องของทั้งหนังสือที่เทียบ ส่วนมากมันมีมันมีหลายหนังสือมากนะหนังสือปาฏิหาริย์ก็มีใน ในดาวหยดน้ำเล็กเหมือนกันเดี๋ยวก็จะเอามาเทียบให้เหมือนกันนะครับก่อนที่จะลงโพสต์ประมูลนะครับ ราคาประมูลก็ไม่แพงนะครับถ้าสมมุติว่า จบที่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับก็ยินดีที่จะให้นะสุดท้ายแล้วก็ ชอบแบบไหน ก็ศึกษาก่อนนะครับแล้วก็ อ่าชอบ ค่อยเล่น <laughs> นะ <laughs> เออ ไปใหญ่แล้วผมช่วงนี้เบลอร์หมดแล้ว <laughs> ก็ปีใหม่แล้วนะผมก็พยายามหาดาวอยู่ก็จะเอาไปแจก ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้ดาวก็เข้ามาเป็นสมาชิกกันในกลุ่มหลวงพ่อพีนายุคต้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับโอ้ย ผมลืมพูดคำนี้ ถ้าวันนี้ผมไปกล่าวถึงใครนะครับผมขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับผมมาเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลยุคต้นหลวงพ่อพีนะเท่านั้นนะครับ ก็ ทำเพื่อตัวเองแล้วก็ทำเพื่อหลวงพ่อนะครับเพื่อประโยชน์นะครับให้หลวงพ่อได้รับบุญกุศลนะครับแล้วก็เผยแพร่ในสิ่งที่ควรเผยแพร่ไปนะครับในบางจุดที่อาจหลงลืมไปนะครับ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าชอบในสิ่งที่ผมทำแล้วก็ รู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดถูกใจก็พอนะครับโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรมาให้รับชมอีกก็ฝากไปด้วยนะครับสวัสดีครับ